การเดินจงกรม เราควรกำหนดอย่างไรคะ
ถ้าถ้าวิธีของอาตมานะ รู้มันทั้งตัวเลย รับรู้ทั้งตัวเลยเพราะร่างกายทั้งตัวมันเคลื่อนไหวอยู่ขณะที่เดิน มันไม่ได้เคลื่อนเฉพาะเท้าไม่ใช่เฉพาะเท้ากระทบพื้น เมื่อก่อนเนี่ยฝึกกับพระอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยพระครูภาวนาวรานังการเนี่ยนะ นะ ท่านก็บอกให้ไปเดินตามแบบสายพองยุบนะขวาย่างหนอ จะขาดใจตายมันช้ามันอึดอัดไม่ทันใจเราเป็นคนใจร้อน นะพอยิ่งจังหวะที่มันเยอะๆเข้านี่ ยกส้นหนอ ยกหนอย่างหนอกูจะขาดใจตาย โอ้ยเมื่อไหร่กูจะได้ลงสักทีเนี่ยยกค้างอยู่นั่นแหละนะจะตายให้ได้อึดอัดรำคาญ มีอาตมาองค์เดียวมั้งที่ไม่น่าจะเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานได้เลยพูดง่ายๆถ้าในสำนักปฏิบัตินะตอนไปปฏิบัติกับ พระอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยนะ เพราะอะไรคนอื่นเขาก็ทำตามที่ที่เขาบอกกันนั่นแหละขวาย่างนอซ้ายย่างนออาตมาทำไง พอเดินแล้วมันง่วงนอนมันจะอึดอัดมันรำคาญมันจะหลับ นะไม่หลับก็ฟุ้งมาอยู่แค่นั้นไม่ฟุ้งก็ปวด กูไม่ย่องแล้วเว้ยเดินมันรอบ ต้นมะพร้าวนะแถวนั้นมันมันอยู่ใกล้ทะเลนะแถวบ้านบึงนะต้นมะพร้าวเยอะ นะเดินรอบต้นมะพร้าวอ่ามันถ้ามันยังง่วงอยู่ก็เดินเป็นเลขแปดต้นมะพร้าวสองต้น <laughs> เดินต้นเดินเลขแปดเดินมันวิ่งเหมือนเดินตามควายกูไม่ช้าแล้วถ้าเกินช้ากูหลับ นะเดินมันเร็วเต็มที่อย่างที่เราต้องการที่จะให้มันเร็วนี่แหละ อ้าวพอเดินอย่างนี้แล้วมันตื่นน่ะเอ้ยอย่างนี้มันเหมาะกับเราเว้ย นะ รุ่นนั้นมีพระอยู่สักห้าหกสิบรูปมังโยมอีกห้าหกสิบคนเป็นร้อยคนน่ะที่เขาปฏิบัติกันอยู่ในศาลาศาลาศาลาโล่งๆเลยอาตมาไปเดินอยู่นอกศาลา ใต้ต้นมะพร้าวเขาก็เดินอยู่ในศาลา เปิดพัดลมเย็นสบายดีอะไรเงี้ยนะ เขาก็หันมาดูไอ้พระองค์นี้มันบ้าเปล่า <laughs> เขาขวายอย่างหนอซ้ายอย่างน้อยนี่มันเดินตามควายนะโยงเดียว นะกูไม่สนนะกูจะเดินอย่างเงี้ยไม่งั้นไม่ไหวมันนั่งไม่งั้นมันหลับอะทำไงไม่เหมาะกับเราอะ ก็ทำอย่างนั้นน่ะแล้วเชื่อว่าพระอาจารย์สมศักดิ์ก็คงไม่คาดหวังอาตมาอาตมาจะมาสอนกรรมฐานอะไรอย่างงี้คงไม่คิดเหมือนกัน นะมันเป็นแหกคอกแล้วเกิดได้หมอนี่ นะ นะ เพราะฉะนั้นก็นี่ไงก็เดินแล้วก็รู้มันทั้งตัวนี่แหละเคลื่อนอยู่รู้เคลื่อนอยู่รู้ไปอยู่อยู่เฉพาะเท้าแล้วมันมึนหัว พอไปรู้เฉพาะเท้าเหมือนไปเหมือนจิตเข้าไปเพ่งที่เท้าอย่างเดียวแล้วมันทำให้มึนหัวมันเป็นอย่างนั้นรู้มันทั้งตัวเลยมันเคลื่อนไหล่ก็เคลื่อนแขนก็แกว่งสะโพกก็เคลื่อนอย่างนี้ไหมอ๋อรู้สึกสบายทีนี้พอเวลาเราไปเดินเล่นไปเดินทำงานเดินข้ามถนนมันรู้ได้ตลอดเลยทีเนี้ย นะเดินไปไหนมันก็รู้ตัวได้ทั้งวันทีนี้ นะมันเลยกลายรู้สึกเออทำงี้แล้วมันเป็นธรรมชาติมากกว่าเว้ย เวลามาสอนโยคะอาตมาก็สอนแบบที่อาตมามีประสบการณ์มาอย่างเงี้ย นะไม่มาสอนโยคะขวาอย่างหนอซ้ายอย่างหนอไม่เอา นะง่วงนอนนะ